สวัสดีครับผม อันนี้ก็ อบถ่าน ไม้ไผ่นะฮะ ตอนนี้ก็ไหม้หมดแล้วครับผม ไหม้หมดแล้ว ตอนนี้ถังก็จะแดงทั้งถังนะครับผม ตอนนี้ถังก็จะแดงทั้งถังเลยนะฮะ เตาอบของเรา อันนี้ก็เป็นกึ่งถังครึ่งนะฮะ กึ่งถังครึ่ง นี่เตาก็จะแดงเลยนะครับ นี่ก็อยู่ใกล้ไม่ได้เลยฮะ ร้อนมากเลย นะฮะ จะแดงทั้งถังเลยนะครับ แดงไปรอบถังเลย นะฮะ โซนฝั่งนี้ก็จะแดงก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็จะเริ่ม ยุบแล้ว ก็เหลือฝั่งทางนู้นนะฮะ กำลังจะแดง แดงทั้งถังเลยครับผม นี่จะเป็นเตา อบถ่านกึ่งถังครึ่งนะฮะ กึ่งถังครึ่งของเรา นะฮะ ก็จะแดงทั้งถังเลยนะครับผม เตาอบ แดงทั้งถังเลยนะฮะ ฝั่งทางนี้แดงถึงกันแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้แดงถึงกันแล้ว อันนี้ก็ร้อนมากนะฮะ ความร้อน น่าจะขึ้นสูงอยู่นะ นี่ก็จะน่าใกล้จะไหม้หมดแล้วนะครับผม ไหม้ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่าถ่านจะออกมาแบบไหน นี่เราก็อบถ่านไม้ไผ่ไว้นะฮะ ไม้ไผ่กระท่อนใหญ่ๆ แล้วก็ยาวเท่าถังเลยนะฮะ ยาวประมาณเมตร 20 นะครับผม ที่เราอบไว้ นี่ก็เอามาให้ดูครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับผมที่รับชม สวัสดีครับ